อ่า มาเจอหน่อไม้ฝรั่ง ออกอีกแล้วนะครับ อ่า เรามาเก็บหน่อไม้ฝรั่งด้วย อย่าเอาไปใส่ กำลังขึ้นเลยนะครับ มีอีกไหม
อันนี้เอาไหม
อันเอาด้วยก็ได้
เอาหักเลย
<laughs>
หักแล้วมัน
เดี๋ยวนะครับ เออมาเก็บหน่อไม้ฝรั่งต่อหน้าบ้านนะครับ
เพราะนี่กำลังจะโผล่มา
นี่ไม่มีครับ อันนั้นก็ได้ครับอ่อนๆเอาไปเลยครับ กุ้งนะครับ กุ้งสดๆเลยนะครับ แล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่เก็บมาจากในกระถางรอบบ้านนะครับ ที่ปลูก เอาไว้นะครับ โอ้ต้นนี้นะครับอ้วนมากเลยครับ ต้นนี้อ้วนๆเลยนะครับ หน่ออ้วนๆเลยนะครับ
นี่เราก็ลอกนะ ลอก กินข้างในได้มันจะอ่อนๆเราไม่ต้องทิ้ง บางคนก็ทิ้งเขาไม่รู้เขานึกว่าโคนเนี่ยพอมันแข็งแล้วมันกินไม่ได้แต่พอลอกแล้วข้างในมันก็นิ่ม
นี่นะครับ หน่อไม้สดๆเลยนะครับ
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งสดๆเลยนะครับ ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งนะครับ เตรียมกระเทียมนะครับ ง่ายๆเร็วๆนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ น้ำมันพืชนะครับ ตามด้วยกระเทียมครับ เครื่องปรุงมีไม่มากนะครับ แล้วก็ตามด้วย กุ้งเลยนะครับ
ใส่กุ้งตัวโต
กุ้งตัวโตๆเลยนะครับ ตามด้วยหน่อไม้ฝรั่งครับรวดเร็วนะครับ ซีอิ๊ว ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงชูรสนิดหน่อย น้ำตาลทรายแดงครับหน่อยนึงครับ ผัดรวดเร็วครับแบบด่วนๆจะเสร็จแล้วนะครับ หน่อไม้ฝรั่งก็เป็นหน่อไม้ปลูกเองนะครับกินกันสดๆเลยนะครับ กุ้งก็ได้มาสดๆด้วยนะครับ น่ากินมากเลย เสร็จแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ